ตอนนี้กั้งก็เพิ่งเดินทางมาถึงเมือง MIYAZAKI ครับ และจุดจุดนี้นะครับก็คือตรงสถานีรถไฟ MIYAZAKI นะครับ ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้ว ภารกิจต่อไปของกั้งก็คือการตะลุยท่องเที่ยวเมือง MIYAZAKI กันต่อนะครับ เมือง MIYAZAKI นี้นะครับเป็นเมืองหลวงนะครับของจังหวัด MIYAZAKI นะครับ ซึ่งจังหวัด MIYAZAKI นี้นะครับเป็นจังหวัดที่ เอ่ออยู่ทางด้านฝั่งตะวันออกเฉียงใต้นะครับของเกาะคิวชูครับ จังหวัดนี้นะครับมีชื่อเสียงในในแง่ของเรื่องของท้องทะเลนะครับที่สวยงามนะครับ ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับที่นี่แล้วก็ จังหวัดนี้นะครับเป็นจังหวัดที่มีอุณหภูมิอุ่นที่สุดนะครับในประเทศญี่ปุ่นเลย นั่นก็หมายถึงว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาวเราไปเที่ยวเราก็จะเย็นๆสบายๆไม่ได้หนาวมากมายสักเท่าไหร่นะครับ ที่เมือง MIYAZAKI แห่งนี้นะครับกั้งก็จะไปเที่ยว อีกสองสถานที่สำคัญสองสถานที่สำคัญนี้นะครับเป็นสถานที่ที่เกี่ยวเนื่องกับ จักรพรรดินะครับองค์แรกนะครับของญี่ปุ่นประมาณสัก สองพันหกร้อย กว่าปีเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือสวนเฮวาไดพาร์คนะครับกับศาลเจ้า MIYAZAKI นะครับ ซึ่งณจากจุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวกั้งก็จะเอากระเป๋าไปฝากที่ล็อกเกอร์ก่อนเพื่อให้ตัวเบาสบายนะครับ แล้วกั้งก็จะเดินทางโดยรถไฟต่อไปยังอีกเอ่อประมาณสถานีหนึ่งนะครับ เพื่อ นั่งแท็กซี่แล้วก็เดินทางต่อไปยังสถานที่สองที่นี้นะครับ งั้นติดตามกั้งไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวกั้งจะเดินลงไปในนี้
よんばん乗り場にじゅういちじよんぷん発、羽田空港行き普通列車到着です。よんばん乗り場にじゅういちじよんぷん発、羽田空港行き普通列車到着です。まもなく発車いたします。次は宮崎神宮です。まもなく発車します。
จากสถานี MIYAZAKI นะครับก็นั่งรถไฟขบวนนี้นะครับ มาอีกหนึ่งสถานีนะครับ ก็มาถึงที่สถานีรถไฟ MIYAZAKI จินกุครับ รถไฟสวยเนาะสีแบบแดงอ่ะก็ เป็นแบบประมาณซันชายมันว่าต้องการสื่อความเป็น MIYAZAKI มากๆว่าเป็นเมืองแห่งทะเลมีพระอาทิตย์ประกายแสงสวยงามอะไรเงี้ยครับ ก็ จากจุดจุดนี้นะครับ MIYAZAKI จินกุเดี๋ยวจะ เดินทางไปเที่ยวต่อนะครับ อีกสองสถานที่นะครับ ในหลักๆในเมือง MIYAZAKI นะครับ นั่นก็คือสวนนะครับเฮวาไดพาร์คนะครับ กับศาลเจ้า MIYAZAKI นะครับ เดินตามมาเลยครับ มันเป็นสถานีรถไฟเล็กๆอ่ะบรรยากาศแบบดีมากก็ที่สำคัญคือเห็นไหมครับว่าไม่มี ลิฟต์ไม่มีบันไดเลื่อน ไม่มีทางใต้ดินเดินข้ามทางรถไฟอย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยว กั้งคงต้องเปิดแผนที่ดูนะครับว่าจะเดินไป สวนสาธารณะหรือว่าเดินไปศาลเจ้ายังไง แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะหาแท็กซี่ให้ได้ก่อนด้านหน้าตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีก็คือคงต้องเดินเอาแต่ว่าเขาบอกว่าอยู่ในระยะทางที่เดินได้ประมาณสักห้าถึงสิบห้านาทีนะครับทั้งสองที่เลย มาเลย เป็นไงล่ะครับเริ่มสัมผัสกับความเป็นชนบท ได้บ้างแล้วเนาะจากทริปครั้งนี้เมื่อกี้เรามาจากเมืองใหญ่ตอนนี้เริ่มดูเป็นชนบท
はいはい。あ、本当ですか。了解です。
เดี๋ยวตามกั้งไปที่ สวนสาธารณะเฮวาไดพาร์คกันเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่บนแท็กซี่แล้วนะคะสาธารณะเฮวันได เป็นสวนสาธารณะที่เป็นยังไงไหนลองเล่าให้แม่ฟังซิ
เดี๋ยวไปเล่าแน่นอนเดี๋ยวต้องไปที่สถานที่นั้นก่อนมีความสำคัญมากแน่นอนครับที่นี่เพราะว่าที่เลือกมาจุดสองที่เนี่ยเนาะคือสวนสาธารณะกับศาลเจ้าเนี่ยเพราะมีความสำคัญเกี่ยวกับทางด้านประวัติศาสตร์ ตั้งแต่สมัยหูดึกดำบรรพ์ของญี่ปุ่นเลย เป็นจักรพรรดิองค์แรกเนี่ยเคยอยู่แถบๆบริเวณเนี้ยเมื่อประมาณ สองพัน กว่าปีก่อน อ่านี่แหละใกล้ถึงสวนละเฮวาไดพาร์ค
เสร็จแล้วเราก็จะมาที่ศาลเจ้า
มิยาซากิ
ชื่ออะไร MIYAZAKI เป็นศาลเจ้าที่เหมือนศาลเจ้าเมจิของโตเกียวจะร่มรื่น ด้วยต้นไม้ใหญ่ๆสูงรอบ
แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนกลางคืนเย็นๆแล้วมันมืดๆแล้วเดินบรรยากาศมันเป็นไงนะแต่ว่ามาแล้วก็ต้องไปเดินเพราะเขาเขาบอกว่ามันไม่ปิดมันเปิดตลอด
เดี๋ยวเราดู
ตอนนี้กั้งก็เดินทางมาถึงสวนเฮวาไดพาร์คแล้วนะครับสวนสาธารณะกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเมือง MIYAZAKI นะครับที่นี่นะครับเป็นบริเวณที่กว้างมากนะครับไม่ได้แค่จุดๆนี้นะครับ ชาวเมือง MIYAZAKI นะครับเขาก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับมาเล่นกีฬามาสูดอากาศสดชื่นกันที่นี่นะครับในเวลาว่างเนาะแล้วก็ ที่กั้งพามาจุดๆนี้เลยนะครับเพราะว่ามันมีสัญลักษณ์สำคัญของเมืองอย่างหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือ Peace Tower ครับซึ่งอยู่ด้านหลังของกั้งนี้ นี่ Peace Tower เนี่ยนะครับเกิดจากการที่เขาต้องการจะแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือกันของนานาชาติต่างๆหลายๆประเทศนะครับเขาก็เลยมีการนำหินจาก ทุกจุดนะครับหลายๆจุดหลายๆประเทศของโลกนี้นะครับมารวมตัวกันนะครับแล้วสร้างขึ้นมาเป็นหอสูงแห่งนี้นะครับ นี่ และไฮไลท์สำคัญนะครับ รู้ไหมเอ่ยว่าคืออะไร ที่นี่นะครับเขาบอกว่าการที่เขาสร้างอนุสาวรีย์หินตรงนี้เนี่ยนะครับ ขึ้นมานะ มันก็จะมีจุดพิเศษด้วย นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่ที่จุดตรงนี้นะครับ แล้วเราปรบมือนะครับ หันหน้าเข้าหาเสาเนี่ย แล้วแล้วปรบมือมันจะได้ยินเสียงก้องกลับมานะครับ ได้ยินไหมเอ่ย อ่า เจ๋งไหมล่ะครับ เสียงมันต่อแหลมๆ สะท้อนกลับมา สุดยอดมากเลย รู้ไหมครับว่าสวนเฮวาไดพาร์คนี้นะครับ สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ครับ ที่เขาสร้างขึ้นนี้นะครับ ก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับ การครองราชย์ครบ สองพันหกร้อย ปีของจักรพรรดิองค์แรกของญี่ปุ่นครับ ก็คือจักรพรรดิจิมมูนั่นเองนะครับ เขาเขาเชื่อว่าบริเวณเนินเขาแห่งนี้นะครับ เคยเป็นเมืองโบราณในสมัย สองพันหกร้อย กว่าปีก่อนนะครับ เป็นเมืองแรกๆเลยของการตั้งประเทศ เอ่อ ตั้งจักรวรรดิของญี่ปุ่นขึ้นมานั่นเองครับ นี่สุดยอด โอเค งั้นก็เนี่ยแหละบรรยากาศของสวนสาธารณะยามเย็นนะครับ ที่แบบว่าโล่งๆ ไม่มีใครดูแบบ สงบดูร่มรื่นนะครับ แล้วก็ดู เป็นส่วนตัวส่วนตัวมากๆเลย โอเค เดี๋ยวไปที่ต่อไปเลยครับ ศาลเจ้า MIYAZAKI ตอนนี้กั้งก็เข้ามาอยู่ด้านหน้าของศาลเจ้า MIYAZAKI แล้วนะครับ ศาลเจ้านี้นะครับ ลองมองรอบๆสิครับ เฮ้ย เหมือนอยู่ในป่าเลยอ่ะ คือความร่มรื่นนะครับ ความสงบของที่นี่นี่สุดยอดมากๆ คือเรียกว่าเขาสร้างศาลเจ้าไว้ท่ามกลางป่านะครับ เพื่อต้องการให้เห็นถึงเรื่องของ เอ่อ ความสงบและความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง นึกถึงศาลเจ้าเมจิที่กรุงโตเกียวเลยนะครับ คือสไตล์เดียวกันเลย แต่ว่าที่นี่อาจจะไม่ได้แบบหรูหราอลังการ หรือไม่ได้แบบขนาดใหญ่เท่านะครับ แล้วก็ นักท่องเที่ยวอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็จะเห็นว่า รู้สึกได้ว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับ เดินตามกั้งมาเลยครับ เห็นไหมครับ ตามธรรมเนียมของศาลเจ้าด้านหน้ามีประตูประตูใหญ่นะครับ ประตูโทรีนะครับ แล้วก็พอเข้ามาปุ๊บด้านซ้ายจะเห็นว่ามีที่ล้างมือนะครับ ล้างมือเพื่อชำระล้างให้สะอาดก่อนที่จะเดินเข้าไปในศาลเจ้านะครับ ด้านข้างนะครับจะรายล้อมด้วยต้นสน ต้องบอกกันเลยว่าแถวบริเวณแอเรียแถวนี้นะครับเขาปลูกต้นสนกันเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม้สนเนี่ยจึงเป็นไม้ที่เขาเอามาทำปลูกบ้านปลูกเรือนหรือว่าหรือว่าสร้างศาลเจ้าเนี่ยศาลเจ้านี้ก็สร้างด้วยไม้สนนะครับ วันนี้เสียดายว่ากั้งเข้ามาเย็นไปหน่อยศาลเจ้าปิดแล้ว ก็คงไม่ได้เดินเข้าไปข้างในคงเห็นแต่ด้านหน้านะครับ แต่ว่า ประวัติศาสตร์ที่สำคัญของศาลเจ้านี้ก็คือว่า เขาเชื่อกันว่าศาลเจ้านี้สร้างมาตั้งแต่สมัยหู สองพันหกร้อย กว่าปีก่อนตั้งแต่ตั้งแต่สมัยที่จักรพรรดิองค์แรกของญี่ปุ่นนะครับได้เริ่มที่จะมาสร้างเมืองที่แถวบริเวณเมืองมิยาสกิแห่งนี้นะครับก็ มีตั้งแต่สมัยอดีตกาลโบราณมาเลยเพราะฉะนั้นความศักดิ์สิทธิ์นี่สุดยอดมากๆแน่นอนนะครับแล้วก็ ปัจจุบันนะครับศาลเจ้ายังถูกอนุรักษ์ไว้อย่างดีนะครับ แค่เห็นแค่เห็นประตูทางเข้าด้านหน้าศาลเจ้านี่เรียกว่าหูตัวไม้ตัว สถาปัตยกรรมนี่เหมือน มันดูโบราณนะครับดูอลังการ จริงๆยังไงอยากจะให้ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับถ้ามีโอกาสได้มาที่นี่ อ่า ก็เรียกว่าการเที่ยวตัวเมืองมิยาสกินะครับครบและสองที่หลักๆนะครับก็คือสวนสาธารณะเฮวาไดนะครับกับศาลเจ้ามิยาซากินะครับก็เดี๋ยวกั้งจะไหว้พระแล้วก็สักการะจากด้านนอกเลยนะครับ เดี๋ยวขออธิษฐานก่อนนะครับ ทุกครั้งเวลามาสถานที่แบบนี้จะขออธิษฐานก็คือขอให้ได้กลับมาอีกก็คงได้กลับมาอีก นะครับโอเคก็วันนี้ก็เต็มที่กับเมืองมิยาสกิแล้วครับ เดี๋ยวกั้งจะพาไปทานอาหารขึ้นชื่อของเมืองมิยาสกิกันต่อ พอเดินออกมานะครับจากสถานีรถไฟมิยาสกินะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับก็คือจุดใจกลางเมืองของเมืองมิยาสกินะครับ ตรงใจกลางเมืองนี้นะครับก็จะมีถนนเส้นหลักอยู่สองเส้นนะครับนั่นก็ได้แก่ถนนทาคาชิโฮดอรินะครับกับทาชิบานะดอรินะครับตรงนี้เลยนะครับ เส้นนี้นะครับ ที่เราเห็นเป็นถนนใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็มีต้นไม้อยู่สองข้างนี้นะครับก็คือถนนทาคาชิโฮดอรินะครับ แล้วก็ถ้าเลยไปนิดนึงนะครับตรงแยกตรงนู้นนะครับถนนหลักสองเส้นนี้ก็จะตัดกันอยู่นะครับเป็นแยกด้านนู้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับกั้งก็จะพาไปทานอาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองมิยาสกินะครับแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะครับแต่ว่าร้านอาหารที่จะพาไปเนี่ยมันจะอยู่บนถนนเส้นนี้นะครับทาคาชิโฮดอริก็คือเราเดินตรงไปนิดนึงพอถึงแยกหน้าปุ๊บก็เลี้ยวเข้าซอยไปนิดนึงก็จะเจอร้านร้านนี้นะครับอยากจะให้สังเกตเห็นนิดนึงว่าในเมืองมิยาสกินี้นะครับ จะเห็นว่าต้นต้นไม้เห็นไหมครับที่เขาประดับถนนเนี่ยจะเป็นลักษณะของต้นปาล์มนะครับก็จะให้ความรู้สึกแบบเหมือนเป็นบรรยากาศของเมืองชายทะเลนะครับก็ ดูสบายๆเนาะโอเค หิวหรือยัง ถ้าหิวแล้วก็ไปกินข้าวดีกว่า
ไม่จะคุยอะไร
เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อย
ได้เวลาหิว หิวข้าวไปกินอาหารกัน
หิวค่ะ
นี่เรากำลังไปไหนกันครับ
เราไปร้านชื่ออะไรนะ
โอกุระฮอนเทน
โอ้
นี่ก็เดินหาอยู่
ดูสิ
โอกุระฮอนเทน
โอกุระฮอน
คือก็เดินหามันมันมาพอสมควรเหมือนกันอ่ะ แล้วก็คนญี่ปุ่นเขาก็น่ารักนะพาเดินมา
เป็นไก่ทอดใช่ไหมคะกับสลัด
ใช่เป็นไก่ทอด เนี่ยร้านอยู่ในตอกเลยครับ
โอ้อร่อยเนาะถ้าไม่งั้นเขาจะเขาจะแนะนำเหรอนะ
ถ้าเป็นอาหาร recommend ของที่เนี่ยต้องร้านเนี้ย แต่อาหารอะไรนั้นเดี๋ยวไปดูในร้านกันว่ากั้งจะสั่งอะไร
บ้านเราก็เป็นสลัดนะ
อ๋อ นี่ไง ป้ายโอคุระ เห็นไหมสีเหลืองๆเนี่ยโอคุระ หน้าร้านตรงนี้ครับ หน้าร้าน โอคุระฮอนเทน
ไอเซ เยอะ
ตอนนี้กั้งก็นั่งอยู่ในร้านโอคุระฮอนเทนแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้กั้งพามาทานอาหารเมนูชื่อดังของเมือง MIYAZAKI นะครับ นั่นก็คือชิคเก้นนัมบันนั่นเอง ชิคเก้นนัมบันคืออะไร และรสชาติเป็นไง มาชิมกันเลย อันนี้นะครับกั้งสั่งมาสองเซตสองเมนูนะครับ เมนูแรกอันนี้คือเป็นไก่นะครับ แล้วก็ชุบแป้งทอด แล้วก็ราดกับครีมซอสน้ำสลัดนะครับ อืม คือตอนแรกคิดว่ามันน่าจะธรรมดา แต่มันอร่อยแบบไม่น่าเชื่อ อันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้ล้อเล่นเพราะว่า คือไก่ทอดราดน้ำสลัดอะบ้านเราก็มีไหม แต่ว่า พอกินเข้าไปแล้วมันกลมกล่อมนะครับ มันอร่อยจริง ดูเมนูต่อมานะครับ เป็นแฮมเบอร์เกอร์ เขาเสิร์ฟชิคเก้นนัมบันเหมือนกัน เห็นไหมครับตรงนี้เนาะ แต่ว่าข้างๆเขาเสิร์ฟแฮมเบอร์เกอร์เคียง อันนี้น่าจะเป็นเนื้อวัวครับ อืม เนื้อวัวก็อร่อย เพราะว่าแถบภูมิภาคแถวเนี้ย เขาเลี้ยงวัวกันเยอะ ทำฟาร์มปศุสัตว์วัวกันเยอะ แล้วก็นำออกนำส่งออกเนื้อวัวกันเยอะด้วย เพราะฉะนั้นเนื้อวัวที่นี่ก็อร่อยมากครับ แถมแฮมเบอร์เกอร์อร่อยทีเดียว โอเค หิวกันแล้วกินเลยดีกว่าครับ แล้วก็กินเสร็จกั้งขอกลับโรงแรมไปพักผ่อนแบบนอนสบายๆ โรงแรมริมทะเล บรรยากาศสุดยอด โอเค